สวัสดีครับกลับมาเจอกับผมนะครับรายการว่างๆวันนี้เรามาอยู่ที่ พอดีคาเฟ่ร้านลับในหมู่บ้านดีดีแลนด์เนี่ยนะครับผมเจอร้านนี้เพราะว่าผมมาส่งของให้เขาแล้วมันน่านั่งมากข้างนอกดูจากข้างนอกดูได้เลยคือคุณแพนไปรอบๆได้เลย
รอบนี้คือรอบไหนนะ
รอบหมู่บ้านเลย
แผนรอบหมู่บ้านทำถ้วยเลยล่ะ
อันนี้ก็คือเป็นร้านกาแฟที่ผมคุยกับแฟนแล้วว่าจะมาถ่ายที่นี่ก็เลยวันนี้ว่างก็เลยมาถ่ายเขาแต่งสวยนะนี่แค่ข้างนอก
เฉียบเลย
อยู่แบบ เชียงคานแบบคาเฟ่ที่ลำปาง
อันนี้เฉียงจากหมู่บ้านมานิดนึง เป็นมอน
มาเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า เปิดไงนะเมื่อกี้
อะไร กดลงไอ้ควาย ประตู
สวัสดีครับ
ครับผม
แม่ ก็ขออนุญาตถ่าย
ได้ค่ะได้เลยค่ะ
ก็เดี๋ยวให้เก็บดูบรรยากาศรอบๆร้าน
มึงจะตัดเข้าอินเสิร์ตเลยไหมหรือว่าไง
เข้าอินเสิร์ตเลย
5 4 3 2
ก็ วันนี้ผมขออนุญาตมาสอบถามข้อมูลนิดนะครับ
ครับ
จุดเริ่มต้นของร้านนี้เกิดขึ้นได้ไง
ครับก็คือเดิมผมทำงานประจำก็เป็นวิศวกรกลับมาอยู่บ้านได้2 ปีเพราะว่าผมมีปัญหาเรื่องหมอนรองกระดูก ก่อนจากงานมาเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยไปฉีดยาคุณหมอก็บอกว่าให้ต้องลดน้ำหนักอะไรเงี้ยก็เลยกลับมาพักอยู่บ้านก็เริ่มทำอาชีพอิสระครับก็รับงาน engineer บ้างอะไรเงี้ยแล้วพอผ่านมาเมื่อปีที่แล้วมีงานมีโควิดครับบ้านหลังเนี้ยปล่อยเช่าลูกบ้านเขาตกงานจากโควิดเราก็เลยเอาคืนมาครับก็คือปล่อยเช่ามา10 ปีแล้วพอเราจะซ่อมบ้านให้เช่าอีกมันก็ไม่คุ้มเลยครับบ้านมันเริ่มเสียหายเยอะก็เลยลองทำร้านกาแฟดูเพราะว่าในหมู่บ้านดีๆเนี่ยยังไม่ค่อยมีร้านที่แบบว่านั่งได้สบายๆก็คือทำประมาณแบบอารมณ์แบบ home cafe ครับทั้งกาแฟทั้งมีอาหารจานเดียวแบบนิดหน่อยครับก็
ครับ
เป็นเหมือนครบวงจรก็
ประมาณนี้ครับ ครับผมก็มีอาหารจานเดียวแล้วก็จะแบบว่ามีกาแฟใช่ครับก็ประมาณนี้
คือหนึ่งคือมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็เลยตัดสินใจมาทำตรงนี้
ใช่ครับสุขภาพ ใช่ครับก็เลยแบบออกมาทำอาชีพอิสระก็คือรับงาน engineer อยู่บ้างก็แบบมีงานทำราคาเซ็นแบบเนี่ยก็ทำด้วย
อ๋อ
ครับผมแล้วก็กาแฟเนี่ยจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะทำพอดีเป็นจังหวะที่แบบเราออกบ้านคืนพอดีใช่ครับเราก็เลยแบบว่าปรับปรุงบ้านไปด้วย
อืมอืมก็ อืม
ใช่ครับแล้วในหมู่บ้านคนมันเยอะเนาะ
อืม
ใช่ใช่หมู่บ้าน
ครับก็ลองดู
แต่จริงจริงจริงพี่
คนเยอะ เยอะ
ใช่ครับ
จริง
มาก
ใช่ครับก็ประมาณนี้
แต่ก็คือผมอยู่หมู่บ้านนี้มาก็นานร้านกาแฟในเนี้ยเยอะแต่ไม่เคยมีแบบ
เป็นสไตล์เนี้ย
เป็นสไตล์แบบ
สไตล์เนี้ยหายากมาก
ใช่ครับก็คือ
เออแล้วคือกับกาแฟเนี่ย
ครับ
พี่ฝึกหรือว่าพี่มีพื้นฐานหรือว่า
ผมไม่มีเลยครับก็คือเริ่มพอเราเริ่มคิดว่าเราจะทำร้านปุ๊บก็ไปเรียนครับซื้อเครื่องก็คือคนที่ขายเครื่องเขาก็สอนเรามาใช่ไหมครับ
อ๋อ
เหมือนซื้อเครื่องพร้อมสูตร
ใช่ ใช่ครับเขาก็จะสอนเราเป็นคอร์สก็คือแพ็กเกจสมมติว่าเราซื้อแพ็กเกจนี้เครื่องรุ่นนี้เขาก็จะสอนไปเรียนได้สองคน
อ๋อเป็นคอร์ส
กับแฟนก็ไปคอร์สก็ไปเรียนมาแล้วก็โอเคครับคือเราไปลองเราลองดูรีวิวเขาก่อนว่าเจ้านี้เขาเป็นยังไงใช่ไหม
อืม อ๋อพี่
แล้วปกติเราก็ทานกาแฟบ้างใช่ไหมครับเราอาจจะไม่ได้แบบเก่งขนาดบาริสต้า
ครับ
แต่พอเราทานแล้วเราก็รู้สึกว่าก็โอเคนะแล้วพอเราเริ่มชงให้แล้วในครอบครัวทานเนี้ยผมว่ารสชาติมันก็ใช้ได้
อืม อืม
ครับแล้วพอลูกค้าทานก็โอเคครับ
โอ้แสดงว่าเป็นจาก passion นะพี่
ใช่ครับจริงๆเราไม่ได้ทำงานกับแบบเราไม่ได้ทำมาก่อนอะไรเงี้ยเรามาเริ่มลองเนี้ยใช่ครับก็ลองทำก็โอเค
ครับครับ ไม่ได้ทำสายนี้อยู่แล้วใช่ไหม มีคำถามพี่อันนี้คือ signature พี่ของร้านใช่ไหม
signature ใช่ครับก็เป็นใช่ครับเอสเปรสโซ่ไทยที
ให้รีวิวหน่อยดิรีวิวหน่อย
ก็ลองดูก็คือเหมือนชาไทยแล้วก็ใส่ช็อตเอสเปรสโซ่ลงไป
อืม
ครับ
เป็นไง
มันนี่อร่อยมันหนึ่งเลยผมเป็นคนที่ชอบทานกาแฟสดอยู่แล้ว
ครับ
คือหนึ่งมันมีความเข้มข้นของตัวกาแฟที่ใช้สองคือมันหอมตัวชาที่มันเป็นชาจริงๆ
ครับ
ชาไทยชาไทยแท้ๆเออ
ชาไทยอ่ะแล้วก็ มันได้ความนุ่มแล้วก็ความเข้มข้นของนมเนี่ยมันทำให้แก้วเนี้ยมันโอเคอ่ะมันเข้ากันนะ เพราะก็ไม่เคยกินเหมือนกันตัวนี้
อืม อืม signature
เพราะบางคนเขาก็ไม่ได้ทานแบบรสกาแฟแบบเต็มๆอาจจะชอบชาแล้วเพิ่มกาแฟ
เต็มเต็ม อ่า
มันก็เจือจางไปอะไรเงี้ยครับก็โอเค
ด้วย ด้วยความที่ว่าคนไทยจะไม่ค่อยชินกับกาแฟที่มันเป็นกาแฟ
กาแฟจ๋า
ตามหมู่บ้านอย่างเงี้ยเขาจะชินแต่เป็นกาแฟผงชง
ใช่ครับ
กาแฟโบราณ
ใช่กาแฟโบราณแบบแต่อย่างเงี้ยมันทำให้แบบบางคนเขาอาจจะไม่ชอบกาแฟที่มันเป็นกาแฟสดที่มันขมๆไปเลย
เออ เออ
มาเจอชาที่มันเป็นแบบหอมๆใช่ตัดมันอาจจะ
เออเป็นตั ดความขมลง
เปลี่ยน texture แบบ
กินง่ายเขาเรียกว่าทำให้มันกินง่ายขึ้นเออ
ใช่ใช่ครับ
อัน
มันกิน
ก็
นี้ของ
ง่ายขึ้น เอาชิมเลยชิมเลยชิมเลยของกูอะชิมเลย
เราต้อง
อันนี้เป็นคาราเมลแมคเคียโต้ครับ
คาราเมลมาเคียโต้
จอนแก้ว
เฮ้ยมึงกูเกลียดกูไหมเนี่ยไอสัตว์ไม่ชอบกูป่ะหรือว่าไงไอ้ชาย
ชอบเนี่ยอยากไปเรียนทำฟองอย่างนี้มั่ง
เอาไอ้นี่ไปก่อนไงสกอตไบรท์ไปก่อนมึงอะ
อะไรฮะ
อร่อย
เป็นไงรสชาติ
กาแฟเข้มข้นแล้วก็คาราเมลเด็ด
แม่จะเอาแม่ชิมดิ
เบาหวานจะขึ้นตา
ไอสัตว์ไม่ต้องกลัวเป็นเบาหวานเพราะเป็นอยู่แล้ว
แม่เก่งมาก
ทำไม
อร่อยเนาะ
เอาหลอดก่อนข้างล่าง
ใช่อันนี้ไม่รู้ป่ะ
อ๋อ
อันนี้สายแม่เลยวิปปิ้งครีม
เยเดอร์แม่ชอบเลยเมื่อกี้แม่บอกวิปปิ้งครีม
ครับ
ก็ อร่อยดีกาแฟ
ราคาจับต้องได้ด้วยเริ่มต้นที่เท่าไหร่เริ่มต้น
เมนูกาแฟเริ่มต้นที่
30 บาทเห็นป้ายอยู่หน้าร้านมี
ลองชิม
ก็ไม่แพงนะ
ไม่
ไม่แพงถือว่า
ราคาจับต้องได้
เรียกว่าตามสถานที่นะผมว่าโอเคเลยราคาประมาณนี้
คือเราก็เลือกราคาให้เหมาะสมกับสถานที่
กับสถาน น่าผมว่า work
ครับจริงๆกาแฟเราก็จะเป็นเกรดที่มันค่อนข้างดีนิดนึงคือถ้าเราเทียบกับ
พี่ผมขอถาม
ครับ
ใช้เม็ดกาแฟ เป็นสายพันธุ์
ครับ เป็น blend ครับก็คือผสม
อ๋อผสม
สองสายพันธุ์
อาราบิก้ากับโรบัสต้าเหรอพี่
ใช่ครับอาราบิก้ากับโรบัส
อ๋อสองตัวนี้
อ๋อ
ต้าผสมกันใช่ครับ
ก็คือตัวหนึ่งจะเป็นเรื่องของรสชาติอีกตัวหนึ่งจะเป็นเรื่องของกลิ่น
อ่า
ใช่ครับผม
มันพอสองตัวนี้มารวมกันอ่ะมันจะได้ความพอดีของคำว่ากาแฟ
กาแฟโคตรดี
ใช่ครับก็คือจะมีแบบทั้งมีรสของกาแฟทั้งแบบอาจจะมีรสเปรี้ยวที่น้อยลงอะไร
อ่า
แต่ว่าคือสองตัวนี้ต้องยอมรับว่ามันเป็นกาแฟที่ถูกคัดสรรมาระดับกลางก็คือไม่ขมไปไม่เปรี้ยวไป
อืม อืม
ไม่
อย่างบางตัวเปรี้ยวเปรี้ยวโดดเลย
ครับ ใช่ครับ
อืม
บางตัวโอ้โหขมแบบ
เออ
แต่ไอ้สองตัวที่มีรสชาติที่พูดมาเนี่ยมันจะไม่มี texture ของความกลิ่น
เป็น
ก็เลยจะมีอีกตัวหนึ่งที่เขามาผสมก็คือจะได้ทั้งกลิ่นแล้วก็รสชาติที่มันเป็นค่ากลางของกาแฟ
อืม
ใช่ครับสำหรับคนทั่วไปทานได้
อืม ไปรบกวนพี่ประมาณนี้แหละครับพี่
ได้ครับขอบคุณมากครับเชิญได้เลยครับผม
เดี๋ยวขอ enjoy มื้ออาหารกันครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่
ครับ ครับผม
เป็นไงมึงคุยกับแม่ดิ
แม่พูดดิ
<laughs> ไอสัตว์มึงจะกินเลยดิ
ใช่ไง
เป็นไงแม่รสชาติ
ใช้ได้อร่อยโกโก้บอกว่าอร่อยก็สเต็กเขาอะ
เห็นแม่บอกกินนุ่ม
รสชาติกำลังกินเลย
ใช่กำลังกินเลย
มากเลย มึงอะกำลังกินเลยไอสัตว์แม่เมื่อกี้แม่บอกหมูนุ่มมากไหม
ใช่
หมูนุ่มนุ่มมากแล้วก็ไม่แข็ง
ไม่เชื่อ
ลองกินดิหมูนุ่ม
ต้องลอง
มึงเชื่อแม่ก็ดีเพิ่งกินข้าวเมื่อกี้เลยนะเพื่อน
ไม่เป็นไร
เก็บได้หมด
ไอสัตว์
มีกระเพาะแยก
<laughs> พอเป็นกระเพาะแยกข้าวกับเนื้อเงี้ยเหรอ
เป็นไงอร่อยไหมหมูนุ่มหมูนุ่ม
บอกเลยนะเนี่ยแหละ ว่างๆร้านประจำ
นะมึงจะถ่ายร้านนี้ตลอดแล้วจากนี้หวังว่าของมึงคือจะเห็นแต่ร้านนี้แล้วใช่ไหมจะถามว่าพูดถึงอะเป็นคาเฟ่ประจำมาเลย
ให้แม่ถือเลย
โอ้โหมึงย้ายแม่แล้วอะใจเย็นเป็นร้านประจำมาเลยนะเดี๋ยวหลังมาพาคือถ้ามาปุ๊บพอเราออกปุ๊บเขานิมนต์พระเลย ถ้าเรามา
ร้านเนี่ย สั่ง LINE MAN ได้ก็
ใครอยากกิน
มีรีวิวร้านในวงในลองเข้าไปดูกันได้
นี่เรารีวิวให้เขายัง
รีวิวแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อย5 ดาว
เฉียบใครอยากลองกินก็ลองสั่ง
ใครที่อยู่บริเวณใกล้ๆหมู่บ้านดีๆ
ว่า เฮ้ยแต่ส่วนใหญ่ LINE MAN มันวิ่งถึงจะไกลขนาดไหนมันก็ถึงนะ
อยากให้ลองมาสัมผัสบรรยากาศ
กินบรรยากาศที่ร้านดีกว่าถึงบอกไงว่าถึงบอกโอเคสั่ง LINE MAN ได้แต่ว่าอยากให้มาสัมผัส
feel เหมือนแบบกินที่บ้าน
บรรยากาศเลยเฮ้ยโคตรดีเลยเนี่ยแล้วการบรรยากาศเป็นร้านประจำเลยนะคราวเนี้ยที่เราจะมากินตลอดเลยไป
ชอบสไตล์การตกแต่งเหมือนอยู่แบบต่างจังหวัดอะ
ถ้าเข้ามานี่คือไม่รู้นะว่าอยู่ในดีๆคนละโลกเลยข้างหน้าข้างใน
อืมอ่ะลองดู
นี่ไงเอาแล้ว ลองให้ผมกินละฮะป้อนคนดูป้อนคนดูได้ไหม
เป็นไงรสชาติ
ไม่เหนียวเลยอะ
อ่า
กัดฟัน
ไม่เหนียวเลยอะอะไรอะร้อนอะไรไปทางไหนนะ
ไม่เล่น
มึงจะทางไหนเนี่ยไอ้สัสไหน enjoy eating ก่อนนะทายไหม
ก็พี่รบกวนฝากร้านพี่หน่อยเวลาเปิดปิดหยุดวันไหนยังไงบ้าง
ครับก็คือเวลาเปิดก็ประมาณ7 โมงครับปิดประมาณ5 โมงเย็นแต่เสาร์อาทิตย์ก็จะมาปิดประมาณทุ่มหนึ่งนะครับวันหยุดก็ประมาณ2
อ๋อ
สัปดาห์ครั้งหนึ่งครับน่าจะอยู่วันพุธกลางสัปดาห์ซึ่งยังไม่ได้เซตแน่นอนนะครับตอนนี้แต่คือนี่ก็เปิดรวดมาประมาณ2 อาทิตย์เนาะ2 อาทิตย์หยุดครั้งหนึ่งประมาณนี้ครับเพราะเสาร์อาทิตย์หยุดไม่ได้คนเยอะแล้วครับ
อ๋อ เมื่อกี้เพื่อนผมลืมถามพี่ชื่ออะไรครับพี่ชื่อ
คุณบ่าวครับ
อ๋อถ้าใครมากินก็พี่ก็ชื่อบ่าว
ได้ครับได้ครับมาคุยกันได้ครับก็แลกเปลี่ยนกันคุยกันได้หลายๆ
โอเคครับพี่
ครับผมยินดีมากๆครับขอบคุณมากครับ
ก็ อร่อยมาก ครับผม
โอเคพี่ขอบคุณมากนะครับพี่
สวัสดีคร
ขอบคุณคัรับพี่สวัสดีครับผม
บ สวัสดีครับ
ยังไปไม่ได้
ทำไม
แม่ไม่จ่ายตังค์
<laughs> ล้างจานเลยแม่บอกมึงล้างจานเพื่อน เอาอะไรฮะ
เอาแฟงไปอีกร้านกัน
เอากูต้องไปล้างจริงเหรอ
ใช่ตังค์ไม่มีจ่าย
โอ้ยเอ้ย คาร์ด